ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่เก้าตอนที่สี่ร้อยแปดสิบใบหน้าหลินตงเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเหยียนเอ่ยแบบนั้นเขาเอื้อมมือไปคว้าตัวอีกฝ่ายแล้วบอกว่าเหยียนไอ้บ้าเอ้ย เหยียนเองก็หลบมือหลินตงเจ้าหัวแข็งเหมือนก้อนหินถ้าข้าไม่พูดอะไรออกมาเจ้าก็ไม่มีวันถามหรอก เจ้ายุ่งมากเกินไปแล้วตัวหลินตงเนี่ยโกรธมากเขาพยายามจะคว้าเหยียนอีกครั้งแต่กระบี่เล่มหนึ่งกลับพุ่งมาหยุดเขาไว้ตัวหลินชิงจูก็เหลือบมองหลินตงหลังจากนั้นก็มองเหยียนและถามเขาว่าเจ้าเป็นใครกัน ข้าเป็นจิตวิญญาณของหินสืบทอดอาศัยอยู่ในร่างเจ้านั้น ดวงตาเหยียนมองหลินชิงจู แต่นั่นไม่ได้มองรูปลักษณ์ของนางแต่มองคลื่นพลังที่ปล่อยมาจากร่างของนางเฮ้เจ้ามองอะไรอยู่ตัวหลินตงก้าวออกมาแล้วพูดขึ้น ไม่ว่าสตรีจะสวยหยาดเยิ้มขนาดไหนนางก็ไม่ต่างอะไรจากโครงกระดูกในสายตาของข้าเจ้าจะฉุนเรื่องอะไรกันตัวหลินตงก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าแหกขึ้นมาตัวหลินชิงจูก็ได้ถามว่าทำไมเจ้าถึงรู้ว่าข้ามีคลื่นคล้ายกับปรมาจารย์ผู้สร้างกัน ปรมาจารย์ผู้สร้างคือเจ้านายของข้าข้าจึงคุ้นเคยมากกับคลื่นพลังนี้ จากนั้นหลินชิงจูก็พยักหน้า และบอกว่าเจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงมีคลื่นพลังนี้ได้ ตัวหลินตงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนมองหลินชิงจูซึ่งดูเหมือนจะมองทะลุเข้าไปในใจเขา สุดท้ายก็ไม่สามารถหาคำตอบตรงๆนี่ทำให้เหยียนเนี่ยเคืองมากๆกับสหายจอมขี้ขลาดคนนี้ เขาลังเลเสมอเมื่อเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของหญิงสาวสองคนความรักนี่มันทำให้ลำบากจริงๆนั่นคือสิ่งที่เหยียนพูด แม้ว่าตัวหลินตงจะไม่ตอบตรงๆแต่หลินชิงจูเองก็ฉลาดพอ ประมุขทุกรุ่นและผู้รับตำแหน่งสืบทอดวังเก้าชั้นฟ้า ต้องฝึกฝนศาสตร์ลึกลับซึ่งมีชื่อว่าศาสตร์สื่อเทวะตั้งแต่เด็กศาสตร์นี้ไม่มีความสามารถในการต่อสู้และไม่สามารถใช้ในการต่อสู้กับศัตรูได้แต่เป็นข้อบังคับที่ต้องฝึก ศาสตร์สื่อเทวะคืออะไรกัน ตัวหลินตงกับเหยียนตกใจพวกเขามองหน้ากัน ศาสตร์แขนงนี้ลึกซึ้งอย่างยิ่งประมุขรุ่นก่อนๆก็ไม่สามารถบรรลุความก้าวหน้าใดๆแม้จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อศึกษาแต่เนื่องจากนี่เป็นกฎของสำนักเราจึงไม่เคยยอมแพ้ นอกจากนี้การฝึกศาสตร์นี้ยังต้องใช้ความบริสุทธิ์ของจิตใจและร่างกายดังนั้นผู้ฝึกจะต้อง ต้องบริสุทธิ์มิฉะนั้นวิชาจะถูกทำลาย การแสดงออกของหลินชิงจูเปลี่ยนไปเมื่อพูดถึงจุดนี้และนางก็มองไปยังหลินตงที่ตอนนี้เนี่ยเหงื่อท่วมเต็มตัว นี่หมายความว่าครั้งหนึ่งเขาได้ทำลายการฝึกฝนของนางที่ฝึกมาอย่างยากลำบากเป็นเวลาสิบปีลงไปไม่น่าแปลกใจที่นางจะคลั่งแบบนั้นแต่ตอนนี้เจ้าเหมือนจะประสบความสำเร็จใช่ไหม เหยียนถามขึ้น ตัวหลินชิงจูกับพยักหน้าย้อนกลับไปตอนนั้นอาจารย์โกรธมากเมื่อนางรู้ว่าการฝึกอย่างหนักของข้าถูกทำลายแต่แปดปีต่อมาความสามารถของศาสตร์สื่อเทวะของข้าเพิ่มขึ้นในอัตราที่มีความเร็ว เมื่อไม่นานมานี้อาจารย์ใช้พลังชีวิตของนางและความช่วยเหลือจากเหล่าบรรดาผู้อาวุโสเพื่อให้ข้าควบคุมศาสตร์สื่อเทวะได้สำเร็จ ตอนนั้นร่างกายข้าจึงได้รับไอพลังที่เรียกว่าคล้ายคลึงกับท่านปรมาจารย์ผู้สร้างพลังนี้น่ากลัวมากแม้ข้าจะอยู่ในระดับจวนหลุนแต่ถ้าข้าใช้พลังนี้ก็เป็นเรื่องยากกระทั่งจอมยุทธระดับจวนหลุนที่สัมผัสระดับหลุนหุ้ยจะหยุดข้าได้ เขาเห็นว่าหลินชิงจูสามารถเปิดโลกชุมนุมปีศาจซึ่งพวกประมุขหยวนเหมิงสร้างขึ้นมา จากการทำลายตัวเองด้วยกระบี่เดียวพลังนี้ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่โดดเด่นแต่น่ากลัวมากเหยียนมอหลินตง แต่พอเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่ตอบสนองเขาก็เลยไอเพื่อเรียกสติทำไมสหายคนนี้ที่ปกติเนี่ยฉลาดหลักแหลมแต่วันนี้กลับโง่มากนัก ความรู้สึกไร้พลังปรากฏในตัวหลินตงเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยตระหนักถึงสิ่งที่เหยียนต้องการให้เขาทำ นรกแหละเขาจะพูดคำเหล่านั้นออกไปได้ยังไง เขาก็เลยเลือกจะเมินการกระตุ้นความทรงจำของเหยียนนี่ก็คงจะช้าเกินไปซูโหกับคนอื่นคงจะรอข้าแล้วหลินชิงจูพอเห็นท่าทีหลินตงเนี่ยนางก็พอจะเดาได้นางเลยพูดว่างั้นข้าลาแล้วนะตัวหลินชิงจูพยักหน้าหลังจากเห็นว่าตัวหลินตงไม่พูดจากนั้นนางก็หันหลังไปเหยียนก็ได้บอกว่าเจ้าน่าผิดหวังจริงๆ ตัวหลินตงกลับผ่อนคลายมากขึ้นขณะมองหลินชิงจูจากไปแล้ว ทำไมเจ้าเนี่ยตะแบงนักมีเส้นทางนับไม่ถ้วนในโลกนี้ข้าไม่เชื่อว่าจะไม่มีวิธีอื่นที่ข้าจะเทียบเคียงราชินีน้ำแข็งได้ไปกันเถิดเรากลับได้แล้วตัวหลินตงเนี่ยกำลังจะหันหลังกลับไปในขณะที่เหยียนเนี่ยหยุดเข้าไว้และชี้นิ้วไปข้างหน้า ตัวหลินตงก็เงยหน้าเห็นว่าหลินชิงจูหยุดเดิน ต่อมาเนี่ยก็หันกลับมา แสงแดดนั้นส่องประกายบนใบหน้าของนาง นางเอ่ยถามว่าเจ้าอยากเรียนรู้ศาสตร์สื่อเทวะไหม ตัวหลินตงมองหลินชิงจูอย่างว่างเปล่าถ้าเขายังไม่มีเหตุผลต่อไปคงไม่ใช่นิสัยแน่อยากสิ ตัวหลินชิงจูเนี่ยนิ่งนางถึงกับกัดฟันขณะมองหลินตงนั้น นางก็จับฝักกระบี่ไว้แน่นก่อนที่ความรู้สึกบางอย่างจะปรากฏหลังจากนั้นนางก็ถอนหายใจ ช่วงนี้เจ้าจะออกไปไหนหรือเปล่า ตัวหลินตงอึ้งและบอกว่าข้าจะไปดินแดนเปยเฉียนพาชิงฐานกลับมา งั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วย ฮะ แน่ใจหรือเจ้าเป็นประมุขกวางก้าวชั้นฟ้าคนใหม่นะ มีผู้อาวุโสมากมายในสำนักไม่สำคัญถ้าข้าจะปลีกตัวสักพักหนึ่งหลินชิงจูยังบอกว่าแต่เจ้าต้องสัญญาอะไรบางอย่างกับข้าเรื่องอะไรกันอย่าถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์สื่อเทวะนับจากนี้เป็นต้นไปข้าเชื่อว่าเวลาที่ถูกที่ควรข้าจะให้เจ้าได้เรียนรู้เองนี่เป็นความลับสุดยอดที่ได้รับการปกป้องจากวังเก้าชั้นฟ้าจะดีหรือ ปัจจุบันนี้ข้าคือประมุขคนใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าเป็นผู้มีพระคุณของวังเก้าชั้นฟ้าของเรา คิดว่าผู้อาวุโสคนอื่นก็คงจะไม่คัดค้าน ตัวหลินตงมองท่าทางของหลินชิงจูและบอกว่า เอาแหละข้าสัญญาตามนั้น นอกจากนี้ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงต้องการเรียนรู้ศาสตร์สื่อเทวะจากเจ้า ทางหลินชิงจูก็มองหลินตงและถามว่า ทุกคนมีหนทางที่ต้องเลือก เจ้าเลือกจะมาหาข้า และข้าเลือกจะสอนเจ้าเกี่ยวกับศาสตร์สื่อเทวะนี้ ข้าไม่ต้องการเหตุผล ข้าจะบอกกับพวกซูโหยและคนอื่นให้กลับไปก่อน นางไม่รอคำตอบของหลินตงเมื่อพูดจบ นางหันหลังออกจากแนวป่า ตัวหลินตงเองก็อึ้ง ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจ นางตั้งใจจะทำให้เขารู้สึกผิด แม่ เจ้าโชคดีจริงๆ นี่เป็นชะตาของเจ้า มิฉะนั้นเราคงต้องลืมเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์สื่อเทวะไปได้เลย เหยียนพูดขึ้นมา ศาสตร์สื่อเทวะเป็นความลับสุดยอดที่ได้รับการปกป้องจากสำนักวังเก้าชั้นฟ้า บางคนเคยทำดีต่อพวกเขา แต่พวกเขาไม่เคยนำสิ่งสำคัญเหล่านี้มามอบให้ ยิ่งไปกว่านั้นหลินชิงจูฉลาดมาก นางเดาได้ชัดเจนถึงเหตุผลที่หลินตงต้องการเรียนรู้ศาสตร์สื่อเทวะ แต่นางไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมา แม้ว่านางคนนี้จะชอบที่จะอดทนและเก็บทุกอย่างไว้ในตัวเองอย่างดื้อรั้น ความรู้สึกนี้เหมือนกับน้ำดื่ม ดื่มเท่านั้นถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน สิ่งที่ยากที่สุดในการตอบแทนในโลกคือหนี้แห่งความรู้สึก ตัวหลินตงกับเงียบ หัวใจเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ จากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้า บังเอิญเห็นหลินชิงจูพูดอะไรบางอย่างกับซูโหย ในจังหวะนั้นหญิงสาวอ่อนไหวก็จับมือนาง และพูดคำพูดที่ทำให้หลินชิงจูเนี่ยต้องหูแดงขึ้นมา ศิษย์พี่ใหญ่หลินตง เราจะมอบศิษย์พี่ใหญ่ไว้ในความดูแลของท่าน โปรดดูแลนางอย่างดีด้วย ซูโหยโบกมือลาทั้งสอง แต่ในจังหวะนั้นปลายฝักกระบี่ก็ตีเข้าไปที่หน้าของซูโหย กลุ่มหญิงสาวจากวังเก้าชั้นฟ้าพูดติดตลก และเย้าแย่หลินชิงจูคู่หนึ่ง ไม่นานพวกนางค่อยๆห่างออกไป หลินชิงจูก็มองพรรคพวกที่จากไป เจ้าวางแผนจะออกเดินทางเมื่อไหร่ พรุ่งนี้ข้าต้องกลับไปบอกทุกคนให้ทราบ ตอนนี้ในสำนักเต่านั้นไม่มีปัญหาแล้ว เขาก็ควรจะรีบไปดินแดนเป่ยเฉียน เพื่อพาชิงฐานกลับบ้าน ตกลง หลังจากนั้นนางก็ไม่พูดอะไรอีก ทั้งสองคนก็กลับไปยังสำนักเต่า พวกเขาพบกับอิงเซียวเซียวโดยบังเอิญ อีกฝ่ายเนี่ยถึงกับตาโตด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แต่นางไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาเพียงขออิงเซียวเซียวจัดเตรียมที่พักให้หลินชิงจู ก่อนมุ่งหน้าไปหาอิงส่วนจือ เพื่อแจ้งว่าเขากำลังจะออกเดินทางกับหลินชิงจู อิงส่วนจือก็ประหลาดใจแต่ไม่ได้คัดค้าน เพียงบอกให้ทั้งคู่ระวังตัวไว้ให้ดีๆ จากนั้นหลินตงก็ไปยังภูเขาด้านหลัง เพื่อพบกับอิงหุนหวน หญิงสาวเองก็เห็นด้วย เมื่อรู้ว่าหลินตงกำลังจะไปพาชิงฐานกลับมา นางคุ้นเคยกับชิงฐานและมีความสัมพันธ์ที่ดี ในใจจริงนางต้องการติดตามหลินตงไปด้วย แต่สภาพของนางไม่เอื้อนัก นางจำเป็นต้องเก็บตัวในสำนัก เมื่อออกจากภูเขาด้านหลัง ตัวหลินตงมองไปยังยอดเขาที่ห่างออกไป เขาคิดครู่หนึ่งก่อนจะบอกกับศิษย์น้องให้นำสุราสองไหมาให้ จากนั้นเขามุ่งหน้าไปยังภูเขาลูกนั้น บนภูเขาหลินตงมองเห็นชายผมแดงนั่งอยู่ บนหน้าผาชายคนหนึ่งสวมชุดสีทองกำลังนั่งเงียบๆ แม้จะอยู่ในระยะไกล แต่เขาก็ยังตรวจจับคลื่นโบราณที่ปลดปล่อยออกมา ตัวหลินตงเดินเข้ามาช้าๆ ขณะเดียวกันอีกฝ่ายก็รับทราบถึงการมาถึง จังหวะนั้นเขาหันหน้ากลับมามอง ตัวหลินตงนั่งลงบนก้อนหินนั้นข้างๆราชันเพลิงกาล จากนั้นโยนไหสุราในมือออกไป ทำไมไม่อารมณ์เสียแล้วล่ะ มีประโยชน์หรือ ตัวหลินตงถาม ขณะมองภูเขาด้านหลังสำนักเต่า ความเยือกเย็นถูกปลดปล่อยออกมา ทำให้ยอดเขาทั้งหมดปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ราชันเพลิงกาลก็มองไปเหมือนกัน จากนั้นเขาก็พูดว่า ครั้งนี้ที่ข้าทำลับหลังเจ้า บางทีอาจจะไม่ยุติธรรมต่อเจ้าและอิงหุ่นหวน ดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าจะอารมณ์เสีย แต่ถึงแม้จะย้อนเวลากลับไป ข้าก็จะทำอีกครั้ง ตอนสงครามมหายุทธท่านอาจารย์จุดชนวนกงล้อที่ประจักษ์เพื่อผนึกรอยร้าวระหว่างระนาบมิติ เขาตัดวงโคจรความเลวร้ายทุกอย่างลง แต่พวกยี่มัวหนังเหนียวยากจะจัดการ แม้ว่าเราจะพยายามเต็มที่เพื่อฆ่าพวกมันทั้งหมด ก็ยังมีหลายคนหลบหนีไปได้ ยิ่งกว่านั้น ก็มียี่มัวทรงพลังหลายคนที่สามารถสู้กับเรา และบังคับให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บ ในความเป็นจริง แม้พวกยี่มัวจะถูกบังคับให้ต้องล่าถอย พวกเราก็ถูกบังคับให้เข้าสู่การนิทรา หรือไม่ก็ต้องกลับชาติมาเกิดใหม่ ยามนี้ไม่มีท่านอาจารย์อีกต่อไป ถ้าโลกตกสู่กาลิยุคอีกครั้ง น้องเล็กคือความหวังของพวกเรา เนื่องจากท่านอาจารย์เคยพูดว่าน้องเล็กมีโอกาสสูงสุดที่จะไปถึงระดับเดียวกับเขา ดังนั้นทุกคนจึงยินดีเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องนาง แม้ว่าเราจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เราก็ไม่ได้คัดค้าน เมื่ออาจารย์เลือกจะใช้พลังขั้นสุดท้ายเพื่อปกป้องนางให้ผ่านสู่วัฏจักรการกลับชาติมาเกิด ตัวหลินตงถึงกับนิ่ง เขารู้เรื่องนี้แล้ว นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมราชันกลืนกินถึงลงเอยด้วยการจุดเพลิงกงล้อที่ประจักษ์ของตัวเอง มิฉะนั้นจอมยุทธอัจฉริยะมากความสามารถและพรสวรรค์แบบเขาคงไม่ตาย ทุกชีวิตในโลกจะได้รับการช่วยเหลือ ก็ต่อเมื่อน้องเล็กสามารถบรรลุขุมพลังเดียวกับท่านอาจารย์ นี่เป็นวิธีเดียวที่เราสามารถหยุดยั้งการลุกลานของพวกยี่มัวได้ ราชันเพลิงกาลเนี่ยพูดขึ้น เพื่อให้บรรลุสิ่งนี้ พวกเราจะใช้พละกำลังทั้งหมด กระทั่งสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ ตัวหลินตงนิ่ง จากนั้นก็กรอกสุราเข้าไป พวกท่านมีความตั้งใจสูง เรื่องนี้ข้าเทียบไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ว่านี่เองก็ไม่ใช่การแข่งขันที่ข้าต้องการก็คือการเป็นส่วนหนึ่ง ข้าได้ต่อสู้ตามวิธีของตัวเองค่อยๆปีนขึ้นมาจากเล็กๆ และผ่านอะไรมามากมาย เหตุผลที่ข้าฝึกและทำงานหนัก นั่นเพราะข้าต้องการปกป้องผู้ที่เป็นที่รัก ตราบใดที่ข้าสามารถป้องกันพวกเขาจากแรงปะทะต่างๆ ข้าก็ไม่สนใจ แม้ว่าตัวเองจะจบลงด้วยการบาดเจ็บก็ตาม บางที ท่านคงคิดว่าการลุกลานของพวกยี่มัวเป็นเรื่องรุนแรงที่มีผลกระทบต่อทั้งโลก ดังนั้น ถ้าเราแพ้สงครามก็ไม่มีทางที่ข้าจะสามารถปกป้องคนที่ข้าห่วงใยได้ นั่นเป็นเรื่องจริง ดังนั้นเพื่อปกป้องพวกเขา ข้าจะไม่ลังเลแม้ว่าต้องต่อสู้ชี้เป็นชี้ตายกับพวกยี่มัว พูดจริงๆ ข้าต่อสู้กับพวกยี่มัวด้วยวิธีการต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ทั้งหมดก็มีความแตกต่างกัน ข้าไม่ได้ขอให้นางเลิกทำตามหน้าที่ ข้าแค่คิดว่าบางทีตนเองจะสามารถแบกรับภาระนี้แทนนางได้ นางจะไม่ต้องแบกรับภาระหนักที่อาจต้องเสียทุกอย่างไป เสียงหัวเราะกับดังขึ้น ข้าไม่เคยคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติจะเป็นผู้กอบกู้โลก ข้าเพียงเพียงคนธรรมดาที่แสดงความเห็นแก่ตัว และหุนหันพลันแล่น แต่ว่าข้ายินดีจะจ่ายทุกสิ่งเพื่อปกป้องสิ่งที่ข้ารัก ราชันเพลิงการถึงกับส่ายหัว มีเพียงนางเท่านั้นที่สามารถแบกรับภาระนั้นได้ ไม่มีใครสามารถทำได้ ทำไมล่ะ เป็นเพราะท่านปรมาจารย์ผู้สร้างเคยพูดแบบนั้นใช่ไหม ตัวหลินตงกับยิ้ม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้สมบูรณ์แบบแน่นอน แม้ว่าโอกาสจะน้อยนิด แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ ราชันเพลิงการเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไป และบอกว่าในความคิด ข้ารู้สึกว่าความคิดเจ้าตื้นเขินเกินไป ข้าชื่นชมความกล้าหาญของเจ้า ครั้งหนึ่งข้าเคยมีความคิดแบบเดียวกัน ข้าชอบนาง และต้องการช่วยนางแบกภาระ แต่สุดท้ายข้าก็ต้องยอมแพ้ ราชันเพลิงการเนี่ยมีใบหน้าซึมไป สุดท้ายข้าก็เลือกจะยอมแพ้ เมื่อเผชิญกับภาระดังกล่าว นี่เป็นเพราะข้ารู้สึกว่าตนเองไม่มีความสามารถในการแบกรับ ฮ่าฮ่าเอาตรงๆ ก็เพราะข้าขาดความกล้า ทุกอย่างเป็นเพียงข้อแก้ตัว บางครั้งข้าก็ชื่นชมความอุตสาหะของเจ้า แม้ว่าการกระทำอาจดูสับเพร่า แต่อย่างน้อยสุด ก็ทำให้เจ้าไม่มีความเสียใจในภายหลัง ตัวหลินตงมองหน้าที่ขมขื่นของราชันเพลิงการ ก่อนที่จะเงียบๆ เขาเนี่ยกอกสุราลงไป การแสดงออกบนใบหน้าราชันเพลิงการหายไป ความปรารถนาของพวกข้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเจ้ามีความมั่นใจในตัวเองก็ใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อพิสูจน์ พวกข้ามีโอกาสครั้งเดียวซึ่งถูกสงวนไว้สำหรับน้องเล็กเท่านั้นณตอนนี้เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติจะแข่งกับนาง ตัวหลินตงถือไหสุราไว้เขารู้ว่ายามนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาจะโน้มน้าวราชันเพลิงการเพราะพวกเขามีจุดยืนตรงกันข้ามเขาต้องการปกป้องอิงห้วนๆขณะราชันเพลิงการต้องการปลุกราชินีน้ำแข็ง เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเกิดการตัดสินใจ เพื่อจะเปลี่ยนความคิดของพวกเขา ตัวเขาต้องพิสูจน์ต่อหน้าเจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งหมดว่าเขาเหนือกว่าราชินีน้ำแข็ง เส้นทางนี้ยากเกินไปจะบรรลุ เจ้าจะออกไปข้างนอกหรือราชันเพลิงการถามใช่ข้าจะไปดินแดนไปเฉียนไปเถิดข้าจะอยู่เฝ้าเองตราบใดที่นางอยู่ที่นี่ข้าจะไม่ยืนเฉยหากมีอะไรเกิดขึ้นขอบคุณมาก นี่เป็นหน้าที่ข้าจะทำแม้ว่าเจ้าจะบอกหรือไม่บอกก็ตาม ราชันเพลิงการกับส่ายหัว จากนั้นก็ยืนขึ้น แล้วพูดว่าจริงๆแล้วข้าอยากจะขอบคุณฮ่าฮ่านานมากแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นน้องเล็กยิ้มแบบนั้น นางสงบนิ่งอย่างน่าขนลุกตั้งแต่เด็กนางแทบไม่มีอารมณ์ใดๆปรากฏออกมา พอเห็นรอยยิ้มนั้นข้าก็เข้าใจได้ว่าทำไมเจ้าถึงใช้พลังทุกอย่างที่มีเพื่อปกป้องนาง แม้ว่าข้าจะเห็นใจเจ้าแต่ความจริงโหดร้ายเสมอ ไปเถิดแม้ว่าจะคุยกันแต่เมื่อร่างจริงของข้ามาถึงข้าก็ยังคงทำในสิ่งที่ต้องทำ ในเวลานั้นการประลองกันอาจเป็นวิธีที่ตรงและดีที่สุด ตัวหลินตงกับยิ้มสามารถประลองกับจอมยุทธโบราณชั้นนำของโลกถือเป็นเกียรติของข้าแต่แม้ข้าจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตข้าจะไม่ยอมให้ท่านคว้านางไปหรอก ฮ่าฮ่ากล้าจริงไอ้หนูข้าหวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะ ราชันเพลิงการกับหันมองไปรอบๆเมื่อตัวหลินตงเห็นการกระทำนั้น เขาก็กระดกไหสุราจนหมดและค่อยๆหายไป พอเห็นแบบนั้นเขาก็ได้บอกว่าหวังว่าเจ้ายังคงสามารถสานต่อเจตจำนงนี้เพราะถึงเจ้าจะล้มเหลวก็จะไม่เสียใจภายหลัง ทันใดนั้นสายธารเยือกเย็นก็พุ่งขึ้นมาบนหน้าผาราชันกลืนกินเงยหน้าขึ้นมองร่างที่อ่อนโยนนั้น อิงห้วนๆไม่ได้พูดอะไรกับเขาแต่ดวงตานางมองไปยังร่างที่ห่างออกไปก่อนจะหยิบไหสุราที่เขาทิ้งไว้ มีคนโง่ที่ปกป้องเจ้าแบบนี้ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าไม่ยอมตื่นราชันเพลิงการถอนหายใจ แต่เจ้าเองก็ควรจะตระหนักไว้บ้าง ว่าในที่สุดก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาไม่สามารถแบกรับภาระนั้นได้ยิ่งกว่านั้นเจ้าอยากให้เขาพบกับความยากลำบากหรือ อิงห้วนๆกลับไม่ตอบนางกลับกอดเข่าและก้มหน้า ยามนี้ดูเหมือนว่าร่างบอบบางจะสั่นไหวไม่นานน้ำตาของนางก็ร่วงลงมา กลายเป็นดอกน้ำแข็ง ข้ารู้ข้าจะยอมรับทุกสิ่งที่เป็นของตนแต่ข้าข้าชอบเขามากจริงๆ พอเห็นอารมณ์แบบนี้ต่อให้เป็นราชันเพลิงกาลที่มีความอดทนสูงเขายังรู้สึกปั่นป่วนทว่าเขาทำได้เพียงแค่นั่งและดูนางเงียบๆเหมือนกับเมื่อนานมาแล้ว พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเกล็ดหิมะก่อตัวก่อนจะโปรยปลายลงมา วันถัดมา ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นมานั้น ตัวหลินตงก็เดินออกมาเขาไม่ได้บอกกับใครทว่าเมื่อตอนที่เขามาถึงทางออกของสำนักก็มีร่างสวมชุดสีขาวยืนอยู่ เจ้ามาไวนะ นี่เป็นเส้นทางยาวไกลเพื่อเดินทางไปยังดินแดนเปยเฉียนยิ่งเราไปเร็วเท่าไหร่เราจะกลับมาเร็วเท่านั้นหลิงชิงจูก็พูดขึ้นไปกันเถิด จากนั้นก็หันหน้ากลับไปมองสำนักเต๋าก่อนจะถอนหายใจพร้อมกับร่างที่กลายเป็นลำแสงและพุ่งออกไปเมื่อเห็นแบบนั้นหลิงชิงจูก็กลายเป็นลำแสงตามไป ขณะทั้งสองจากไปมีใครบางคนมองจากภูเขาด้านหลังของสำนักเต๋า ซึ่งเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ร่างนั้นเหมือนกับรูปปั้นหิมะเพราะนางไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน แต่มีไอเย็นปกคลุมอยู่รอบร่างนางโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ